ตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชุมแพ
เฮ้ย
ชุมพง
เฮ้ย
อะชุมพ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไอ้บ้า
เปรียบกายร้อนดังเพลิง เปรียบใจ
เปรียบใจ
ร้อนดังไฟ
ร้อนดังไฟ เปรียบกายร้อนดังเพลิง ดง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 
ดง ดงดาดีดง ดาดีดง
การเชฟเขาบอกให้จับอย่างนี้แล้วก็พับนิ้วเข้ามาอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วอะเออเอออย่างนี้เออ
ทำนี้ทำนี้ อ๋อทำเป็นนี่มาทำ
ไม่
มาทำ
ไม่
มาทำ
ไม่เคยเห็นคลิป น้ำก็จะเย็นๆหน่อยนะ
น้ำเย็นมาก สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะก็อยู่กับนันๆแล้วก็
ถุงแก้มค่ะ
กับรายการ
คู่เซ้าคู่ซี้
ตอนนี้เห็นไหมบรรยากาศแบบอุ๊ยลมเย็นมาก มีลำธารมีแม่ไหล
แม่น้ำไหล โอ
ลำคล้องอะฮะป่าดิบนู่นนี่นั่นเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
อากาศดีด้วย
พอ อากาศดีพอจะเดาได้ไหมว่าวันนี้ฉันจะพาเธอมาทำอะไร
มาเอออะไรอะอะไรอะอะไรอะจับปลาเหรอ
ใช่ฉันจะให้เธอจับปลาแล้วก็กินเลยสดๆเลยเป็นฟิลซาซิมิไม่ใช่ค่ะเอาละค่ะและตอนนี้เราก็อยู่กันที่จังหวัดชุมแพ
ไม่ เฮ้ย
ชุมพง
เฮ้ย
อะชุมพ
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ถูกแล้วไอ้บ้า
อะค่ะความสนุกยังมาเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเลยเหรอ
เหมือนเดิมแต่หล่อนเตรียมใจมาแล้วใช่ไหมล่ะ
เตรียมแล้วก็ดูเสื้อผ้าพร้อมแล้วเนี่ย
ลำบากลำบนกลัวไหม
ไม้กลัว
ก็วันนี้นะคะเราก็จะพาไปมาลินล่องแพพระโต๊ะ
อืม อ๋อเออ
เออแล้วก็ฉันนัดคุณแม่มาลินไว้แล้วเอ
โอเค ได้ค่ะ
อถ้าไปหาแม่มาลินก็ว่ายน้ำไปเลย
จริงป้าขอเกาะไปได้ไหมป้าขอยืนรอตรงนี้นะบ๊ายบายเตงบ๊ายบาย
ใช่เริ่ม มามา ไม่ขึ้นหลังให้ไปคนเดียวหรอกแกงมากอ่ะไปทางนี้ค่ะไป
ไม่ขึ้นให้มึงไปเลย มันเป็นยังไงสิ
ถุงแก้มวันนี้
ก็คือ
เดี๋ยวตอนนี้น้องตาตาน้องจะพาเราไปที่จุดล่องแพเพราะเราอยากล่องแพมากใช่ไหมไปขึ้นเลย
ต้องฝากชีวิตไว้กับน้องตาต้านะคะ
ขึ้นเลยป้าป้า ไป
ลุย วิวสองข้างทาง
อ๋อข้างทางก็จะเป็นป่าปาล์มนะครับเออถ้าใครจะมาก็แนะนำเตรียมตัวให้พร้อม
ก็บวกกันแดดมาด้วยหรือไม่ก็ใส่แขนยงแขนยาวอะไรเงี้ย
ใช่ แล้วท้องฟ้าที่นี่สวยมาก
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
ตอนนี้นะคะก็ใส่เสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วนะคะ safety ไว้ก่อนไปลงกันดีกว่า
ไปเพื่อนๆ น้ำก็จะเย็นๆหน่อยนะ
น้ำเย็นมาก คุณพี่คะแพนี่เราใช้ระยะเวลาในการล่องสองชั่วโมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ระยะทางประมาณกี่กิโลคะ
หกกิโลครับ
หกกิโล
อากาศร้อนๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราได้มานั่งล่องแพเนาะได้เอาเท้าจุ่มน้ำเนาะ
อืมดั่งคำที่เขาบอกว่าเมื่อเธอทุกข์ใจให้ลองเอาเท้าจุ่มน้ำเป็นเรื่องจริงคือ happy มากๆค่ะ
ไปเลยค่ะพี่ไปไปเลยค่ะ
เอาอีแก้มมึงกระโดดลงมาด้วยค่ะ
ไปเลยค่ะ ไปแล้วนะ อ่าเรียบร้อยแล้วได้ฉี่แล้วได้ฉี่แล้ว
ไปล่องแพมาเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเอ่อ
น้ำเย็นเจี๊ยบ
จ้าแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกันนะคะ
ดำน้ำกันมันเลย
อ่า
เดี๋ยววันนี้
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นหยวกกล้วยนะคะ เราจะมาทำวิธีแกงส้มหยวกกล้วยป่ากับหมูสามชั้น
การเชฟเขาบอกให้จับอย่างนี้แล้วก็พับนิ้วเข้ามาอย่างนี้ไม่งั้นเดี๋ยวนิ้วเออเอออย่างนี้เออ
ทำนี้ทำนี้ อ๋อทำเป็นนี่ มาทำ
ไม่
มาทำ
ไม่
มาทำ
ไม่เคยเห็นในคลิป
ทำเลยทำเลยค่ะเป็นไรหรอคะ
เคยเห็นในคลิป เคยนี่จับจับอย่างนี้จับอย่างนี้ค่ะเพื่อนสาวก็อันนิ้วก็อย่างนี้นะ
อ่าทำงาน มืออย่าสั่นค่ะมืออย่าสั่นใจเย็นๆค่ะ
เฮ้ยพ่อแม่ต้องภูมิใจเกิดมาไม่เคยเห็น
แค่หั่นหมูนะ
อ่าตอนนี้เดี๋ยวพี่จะให้หนูเอาน้ำมะขามอันนี้เป็นน้ำมะขามเปียกที่กรองแล้วนะคะหนูเอา
อืม
ค่ะ
ใส่หม้อเลยค่ะ
อืม
ใส่หม้อเลย
ก่อนที่เราจะใส่เครื่องแกง
อ่ะอ่ะหยุด
น้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่เครื่องแกงนะคะ
ค่ะ
ขาดไม่ได้ก็คือ
กะปิกินได้ไหม คืนใจคืนใจคืนใจ
แต่
พูดแล้วเนาะ
ต้องถึงเคย
ถึงเคยเลยไม่ถึงเคยเบื่อไม่ลอยนี่
อ่า
แผ่นแผ่นแผ่น
เอามาเที่ยวที่นี่ทั้งที
ค่ะ
อ่าจะแนะนำการหุงข้าวกระบอกไม้ไผ่
ค่ะ
เออ
เคยทำกันไหม
ไม่เคยเลยค่ะเอ้ยแต่ว่าพวกเราพอจะมีพื้นฐานหรือเปล่าวะลูกเสือ
ลูกเสือไงเออ
ลูกเสือนานๆเนตรนารีถุงแก้ม
ใช่แต่ถามว่าตอนเป็นลูกเสือกินได้ไหมกินไม่ได้กินไม่ได้กินไม่ได้
<laughs> นี่
ก็เลยต้อง
วันนี้กินได้ชัวร์เพราะว่าเราให้พ่อมาสอนไง
ก่อนที่จะหุงก็เอาน้ำล้างก่อนน้ำซาวข้าวซาวให้สะอาด
ค่ะ
เจ้าค่ะใส่นิดนึง
อ๋อเหมือนหุงข้าวปกติเลยใช่ไหมคะ
ข้าวปกติธรรมดาครับ
ในปริมาณเท่าไหร่นิดเดียวไม่ต้อง
เหมือนเหมือนกับไม่เหมือน
เออเอา
มากเนาะ
กับที่เราล้างครับเหมือนเหมือนกับ
นิดเดียวไม่ต้องมากเนาะ
เหมือนกับที่เราสาวข้าวบิดน้ำ
รินน้ำออกไปเลย
ให้แห้ง วิธีการห่อ
วิธีการห่อค่ะ
ประมาณหนึ่งช้อน
หนึ่งช้อน
นี่แบบนี้ครับ
นี่ผันนี้
ปุ๊บซึ่งมันจะ
มวนลงไปอันนี้เขาเรียกใบอะไรคะ
ใบคลุมครับ
ไม่ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่นะสวยเหมือนหน้าตา
เออพูดถึงอ่าแต่ว่ายาวไป
มึง นี่นี่
กูเล่เล่แล้วไม่ถูกเลย
ผิดมึงจะสอบไม่ผ่านสอบตกไปแล้ว
เรียบร้อยได้กินไปเนี่ยของกูอ่ะอ่ะเอาไหมนะคะ
จับจับแบบนี้เลยครับ
อันนี้ไม่ได้ก็นุ้ยไม่ทำหรอกค่ะ
ไม่ค่อยผ่าน
ถ้ากูมีผัวเนี่ย ผัวจะได้แดกข้าวฝีมือกูไหมวะผัวจะได้แดกข้าวฝีมือกูไหมวะ
พ่อคะแล้วถ้าสมมติเพื่อนๆหนูหรือใครแบบเนี้ยอยากจะมาทำแบบหุงข้าวด้วยกระบอกไม้ไผ่เองอะไรแบบเนี้ยแล้วต้องแบบติดต่อทางไหนหรืออะไร
ต้อง ต้องติดต่อทางพี่มารินเนี่ย
อ๋อค่ะ
ทางพี่มารินมาติดต่อล่วงหน้าข้าวหุงกระบอกไม้ไผ่อาหารชาวแพถ้าไม่ติดต่อล่วงหน้าก็ก็จะไม่ได้ทานแล้ว
แล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็คือการเอา
อ่า ข้าวที่เรา
ข้าวที่เราห่อเอาไว้ในใบไม้อันนี้นะคะใส่ลงไปในกระบอกไม้ไผ่พอใส่ปุ๊บก็พร้อมหุงเลย เปรียบกายร้อนดังเพลิง เปรียบใจ
เปรียบใจร้อนดังไฟ
ร้อนดังไฟ
เปรียบกายร้อนดังเพลิ
อันนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนในการที่เราจะต้องเอากระบอกข้าวของเราที่เตรียมไว้เพื่อไปทำอะไรนะคะคุณพ่อ
วางบนบนบนพื้นพื้น
อ่า ไปวางไว้เพื่อให้เพื่อให้มันสุกไม่พูดพร่ำทำเพลงเนาะเดี๋ยวให้คุณพ่อเป็นคนวางดี
วาง วาง
ถูกเลย
กว่า เพราะว่ากายร้อนดั่งเพลิงใจร้อนดั่งไฟ
จริง
แล้วก็รอประมาณสี่ห้านาที
ใช่ไหมคะพ่อ
แล้วเราก็จะได้กินแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
พอมันมันมันสุกแล้วเทน้ำออก
เทน้ำออกฟึบ
เทน้ำออกแล้วก็ต้องเอามาดงนิดหนึ่งพออุ่นให้มันมันมันน้ำน้ำมันจะแห้ง
ให้มัน แห้งโอเค
มันจะไม่แช่
อ๋ออ่าอ่าถูกต้องคือการทำให้มัน
ดงก็คือเหมือน
dry
อ่าครับ
อ่าทำให้มันแห้งอันนี้ก็เหมือนเหมือนศัพท์ใหม่กูเหมือนกันเพราะว่ากูก็ไม่เคยได้ยินคำว่าดง
อุ่นเหรอ โอ้ดงเดียวที่นี่ก็คือดงเดดงเดดงเดดง
ไม่ไม่เคยใช้ ดง ดงดาดีดง ดาดีดง ดงดง งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนนะคะคุณพ่อไปแล้วทิ้งพ่อก่อนเลย
เอาเลยครับ เอาได้ได้เลยครับ
บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะกับข้าวเยอะแยะมากมายและนี่แกงส้มที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่เออ
อ๋อ ละลานตาไปหมดเฮ้ยแต่แบบกับข้าวเยอะขนาดเนี้ยไหนข้าว
อ่ะมึงลืมไปแล้วเหรอว่านี่ค่ะ
ข้าว
เราทำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะกินได้ไหมเนี่ยกลัวเนี่ย
ฝีมือที่ภาคภูมิใจตาตาตา
ไม่
เอาทำไงวะ
มันก็เขย่าเขย่าเคาะอย่างนั้นมันจะออกมายังไงเออ
อ๋อเออ กำลังมานี่ ปึ๊บ
เออไหนดูดิ
อ่ะว้าวแก้
เฮ ยมันสุกนะเว้ยอย่างเงี้ย
เออสุกด้วย
มันคือกลิ่นอะไรวะใบคุ้มเหรอ
ใบคุ้มอืมส่งกลิ่นหอมไหนขอชิมชิมแบบ
ใช่ปะ
original คือเราต้องชิมแบบ
มึง มึงกินเป็นเหมือนแบบข้าวต้มมัดอะเออ
เขาเขาต้มมัด ว้าว
เฮ้ย
นุ่ม
จริงแต่นุ่มจริงคือสับช้อนลงไปทีเดียวอยากกินแล้วอะ
นุ่มและหอม อยากกินแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นจะกินรู้ไหมเนี่ยว่ามีอะไรบ้างน้ำชุบกุ้งสดเนี่ยเห็นไหมให้ผักมาเยอะมากๆน้ำพริกใช
น้ำชุบก็คือ น้ำพริกอืม่
อันนี้ก็คือเป็นไข่เจียวน้ำก็คือไข่เจียวใบตองอันนี้ก็คือแกงเลียงนะใส่ปลาแล้วก็ใส่พวกผักที่ให้รสชาติหวานลำดับต่อไปอุ๊ยทำเป็นรูปหัวใจด้วยผักกูดซึ่งเขาก็ราดน้ำกะทิอันนี้ของชอบรอนอ่าอะไร
อืม ขอดูอันนี้ก่อน เออใช่ใช่ อืม อันนี้รู้อันนี้ ใบเหลียงผัดไข่
ถูกต้องอย่างสุดท้ายกินคู่กับน้ำพริกเท่านั้นก็คือปลาทูทอดนั่นเองเออ
อืม เออโอเคชิมแกงส้มก่อนเลยดีกว่า
แกงส้มก่อนเลย
จะอร่อยไหมนะ อร่อยเลยเข้มข้น
อร่อยเลยเหรอ อืม
ผักกับน้ำพริกอะมันปกติอยู่แล้วถูกไหมแต่พอมีกะทิเข้าไปด้วยอะมันเพิ่มความละมุน <laughs> ตุ้นไหม
ปกติ ค่ะอ้อม ตุนยิง
<laughs> เรียกว่าเต็มอิ่มแล้วแหละ
เต็มอิ่มเต็มเหนียว
เต็มอิ่ม สุดฤทธิ์และวันนี้แล้วก็อยากจะกินต่อแล้วแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยต้องบอกทุกคนไว้ก่อนว่า
ใช่ ว่า
สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาท่องเที่ยวภาคใต้เนี่ยแบบว่าให้มาเลยมันไม่ได้มีแค่ทะเลนะมันมีอย่างอื่น
ใช
อีกตั้ง่เยอะแยะและถ้าอยากรู้ว่า อี พี หน้าเราจะพาไปไหนอีกเนี่ยก็ต้องทำยังไงนะ
อย่าลืมกด subscribe ก่อนอย่างแรกกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งหรือมีอะไรก็คือกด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 ให้หมด
เออ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊งนะ ใช่
ใช่
สำหรับวันนี้พวกเราคู่เสาคู่
คู่เสาคู่ซีเจอกันใหม่
สี
อี พี หน้านะคะ มาไปแล้วกินให้หมดก่อนถุงแก้ม